มาเอาละครับผมวันนี้ผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านเลยครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำบอทต้อนรับนะครับผมก็โดยการใช้ Bot Koya นั่นเองนะครับผม ซึ่งก็ในตัว Bot Koya ที่ผมใช้อยู่ก็จะอาจจะเป็นประมาณนี้นะครับผมมันก็จะเป็นมีข้อความต้อนรับขึ้นมานะเราตั้งรูปข้างหลังได้แล้วก็เขียนข้อความไว้ข้างบนได้นะครับผมก็ คล้ายๆ อันนี้นะเขาใช้เป็นบอทมิมิวนะครับผมในการต้อนรับนะ ซึ่งบอทมิมิวก็ทำได้เหมือนกันนะผมก็เดี๋ยวถ้าใคร อยากรู้วิธีตั้งค่าบอทมิมิวก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำสอนนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาสอนการใช้ Bot Koya ในการต้อนรับและก็อันนี้นะ มันเป็นต้อนรับและก็ สามารถ goodbye ได้นะมันก็นั่นแหละ นี่นะครับผมก็อาจจะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นข้อความบอกชื่อขึ้นแจ้งเตือนอย่างนี้นะ มา ก็เดี๋ยว ก่อนอื่นเลยก็เดี๋ยวเชิญบอทเข้าดิสก่อนเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์บอทไว้นะครับผม นี่นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์บอทไว้ใต้คลิปนะครับผมก็พอเข้ามาในลิงก์แล้วนะก็กดมาตรงนี้นะครับผม ก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะอ้าวแล้วมันเด้งไปไหนอันนี้ กดเข้าตรงนี้นะครับผม แล้วมันก็จะขึ้นว่านี่มาดิสที่เราแบบมีสิทธิ์ในการตั้งค่านะครับผมขึ้นมานะ เราก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ก็นี่เดี๋ยวผมจะทำไอ้วันนี้ผมจะทำในเซิร์ฟเวอร์ทดสอบกันแล้วนะครับผม เลือกเซิร์ฟเวอร์ทดสอบไปนะครับผมนี่ แล้วมันก็จะมีอันนี้นะเราตั้งคำสั่งไอ้มันได้นะว่าจะเป็นตัวอักษรตัวอะไรนะครับผมก็ผมจะไม่เปลี่ยนก็กันก็ใช้เป็นของมันเลยก็แล้วกันนะครับผม ก็นี่ไอ้บอทต้อนรับก็อยู่ในหัวข้อที่2นี่นะครับผม มันอ่านว่าอะไรก็ <laughs> ไม่รู้นะ ไม่ใช่คนเก่งอังกฤษนะครับผม ก็อย่างแรกนะนี่นะครับผมเราจะให้เลือกเปิดตอนแรกมันให้เลือก Channel ก่อนนะว่าเราจะเอาเป็นช่องไหนครับผม ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราก็ต้องสร้างห้องนะครับผมห้องต้อนรับนะ ก็นี่อย่างนี้ก็ได้นะครับผม ก็ใส่ว่าห้องต้อนรับ ก็ จะตกแต่งเลยหรือว่าเดี๋ยวจะมาตกแต่งทีหลังก็ได้ครับผมก็เดี๋ยวผมจะยังไม่ตกแต่งนะ ห้องต้อนรับนะครับผมอย่างนี้ กดสร้างขึ้นมา โอเคครับผมพอสร้างเสร็จแล้วเราถ้าเกิดเราจะเอาห้องแบบเวลามีคนออกอ่ะแล้วให้มันขึ้นข้อความอ่ะอันนี้เราจะเลือกว่าให้มันอยู่ในห้องเดียวกันก็ได้นะหรือว่าให้มันอยู่คนละห้องก็ได้ครับผม แต่ผมก็เดี๋ยวจะเอาให้มันอยู่ห้องเดียวกันเลยกันก็แล้วกันนะครับผม ก็พอเราสร้างขึ้นมาเสร็จแล้วนี่ ตรง welcome นี่ก็เลือกเป็นห้องต้อนรับ แต่ เราสร้างทีหลังก็ต้องรีมันหน่อย ห้องออกแบบ <laughs> ห้องไม่ขึ้นนะครับผม หรือว่าเพราะเรายังไม่ได้ ปรับให้บอทมันเห็นเหรอ อนุญาต ก็เปิดอนุญาตไปหมดแล้วเนี่ยอนุญาตสูง ก็โคย่า นี่นะถ้าเกิดมันไม่ขึ้นมาก็ลองมาอนุญาตให้บอทมองเห็นนะบางทีบอทมันมองไม่เห็นห้องนะครับผมมันก็เลยจะไม่ขึ้นมานะ ขึ้นมายัง ขอรีรอบ อ่ะไม่ขึ้น อ่ะไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราเอาเป็นห้องอันนี้กันข้อความต้อนรับนี่นะ อันนี้ก็เลือกเหมือนกัน อ่ะพอเราเลือกห้องเสร็จแล้วนะผมก็มาติ๊กถูกตรงนี้นะก็คือเป็น welcome messenger ก็คือ message ไม่ใช่ messenger welcome message นะครับผมก็คือเป็นข้อความนะก็คือเราจะตั้งก็ได้หรือไม่ตั้งก็ได้นะหรือถ้ามันจะแบบไม่อยากเขียนอะไรเลยก็ มันก็จะถ้าเกิดเราไม่ตั้งข้อความอ่ะมันก็จะเป็น แบบนี้ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะมีแค่รูปนะครับผมถ้าเกิดเราไม่ตั้งรูปมันก็จะคือ มันก็มีรูปไปแหละแต่เป็นรูปของบอทมันเองนะ ก็ข้อความต้อนรับนี้เราอาจจะตั้งว่าสวัสดี สวัสดี จะมีเนี่ยให้กด อย่างนี้นะถ้าเราจะสวัสดีแล้วก็ขึ้นชื่อนะ เห็นปะมันมี user กับ server เหรอ นี่อันนี้ตรงนี้เขียนว่า user user แล้วก็ มีอันนึงก็คือ server server นี่นะผมก็ตรงนี้เราอาจจะเขียนว่า ยินดีสวัสดีต้องเขียนสวัสดีสวัสดี คุณ อันนี้ก็แค่มันขึ้นชื่อนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เขียนว่ายินดีต้อนรับสู่เซิร์ฟเวอร์ ต้อนรับ สู่ นี่ เซิร์ฟเวอร์อันนี้แล้วก็ ขอให้มีความสุขเราจะเขียนอย่างนี้ก็ได้ครับผม ขอให้มีความสุข ทุกคนทุกท่าน ขอให้มีความ นี่แล้วก็จะเขียนไว้นี้ตรงนี้ถ้าเกิดเราตรงนี้ก็คือมันจะเป็นการส่งข้อความไปหาแชทส่วนตัวนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราไม่ติ๊กมันก็จะไม่ส่งไปนะมันก็จะส่งมาในที่เราเลือกห้องไว้อ่ะ นี่ครับผมอันนี้ของผมมันก็จะส่งมาในห้องนี้นะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็มีแค่นี้ถ้าเกิดเราจะต้องการพวกอีโมจิพวกอะไรนะเราก็นี้ได้นะ โดยการกดทับปะ ทับตรงนี้แล้วก็เลือกอีโมจิ ว่าเราจะใช้อันไหนนะครับผม ก็แต่ถ้าเราจะใช้ ถ้าเกิดเราไม่มีในโตอ่ะก็คือเราต้อง ไปโหลดมันมาก่อน ต้องไปโหลดมันมาเนี่ยโหลดมาตรงเนี้ย ต้องไปโหลดมันมาใส่ตรงนี้ก่อนนะครับผม และมันถึงจะขึ้น ให้เราใช้นะ ก็กดทับอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เลือกอีโมจิเลยอ่ะเลือกอย่างนี้ก็ได้เนี่ยมันก็คือมาเรากลับตรงเนี้ยมาใส่ มาไว้ตรงนี้นี่อ่ะถ้าเกิดเราจะวางไว้ตรงนี้นะ หรือ เราอาจจะเปลี่ยนอันถ้าเปลี่ยนเป็นไอ้พวกอีโมจิขยับได้อะไรอ่ะเหมือนกันหมดเลยนะครับผม ก็กดทับไว้ตรงนี้เหมือนกันแล้วไปกดเลือกอีโมจิ นี่ถ้าอยากจะใช้รูปนี้ก็กัน ก็กดลากตรงเนี้ยมาวางไว้ข้างหน้าพวกนี้นะครับผม ปึ๊บ แล้ววางไว้ข้างหลัง2ตัวโอเค ประมาณนี้นะครับผม แล้วตรงนี้ก็เป็นรูปภาพนะที่เราจะใช้ วิธีใส่รูปภาพนะมาใส่ตรงช่องนี้ครับผม ก็คืออันนี้ถ้าเกิดเราเป็นพรีเมียมอ่ะมันจะสามารถตั้งทรงตั้งสีตั้งอะไรได้นะ อันนี้ก็ อ๋อไม่ใช่พรีเมียมก็ตั้งได้ก็ เลือกเดี๋ยวผมเลือกมั่วๆไปแล้วกัน <laughs> นี่ตรงนี้ก็ถ้าเกิดเราต้องการรูปภาพอ่ะเดี๋ยวเราไปหาโหลดมาก่อนเลย เน็ตผมอาจจะช้าๆนิดนึง เนี่ยอย่าง ผมตั้งเป็นรูปเกาะบออะไรก็แล้วกันนะ <laughs> ก็ช่วงนี้เกมนี้มันกำลังเป็นกระแสนะครับผมก็คือมัน port จาก PS ลง PC ครับผมก็เป็นเกมที่แบบ ที่มันออกมาตั้งนานแล้วแต่ชาว PC ก็คือแบบยังไม่เคยได้สัมผัสนะครับผมซึ่งตอนนี้มันก็มาลง port ลงให้ PC แล้วครับผมก็ถ้าใครยังไม่เคยเล่นก็ลองไปหามาเล่นได้ครับผมก็เดี๋ยวผมว่ายังจะเก็บตังค์ซื้ออยู่นะก็อยากลองเล่นอยู่เหมือนกันนะครับผมเขาบอกว่าเป็นเกมดีที่สุดในปี 2018 เลยนะครับผม นี่นะวิธีลงรูปนะผมแล้วก็คือเราต้องเอารูปมาก่อน รูปมา ใส่ไว้นี่อ่ะเดี๋ยวผมเอาใส่ไว้ห้องนี้แล้วกัน นี่นะเอารูปมาลงไว้ห้องนี้ ปึ๊บ นี่พอกดลงนี้นะใช่ไหมก็กดคลิกขวาผมแล้วกดคัดลอกลิงก์ แล้วก็เอาไปวางไว้ตรงนี้นะปึ๊บอย่างนี้นะครับผม มันก็จะมา ลองกด preview ดู นี่นะครับผมมันก็จะมาเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นปะมันก็คือว่า welcome อันนี้สีที่เราเลือกนะสีกรอบเนี่ย ตรงกรอบนี่เราก็อาจจะเลือกเป็นสีฟ้าอย่างนี้ และตรง welcome นี่ก็อาจจะเลือกเป็นสีแดงใช่ปะ ตรงสีแดงก็ตรงฟ้าชื่อนี่ก็เลือกเป็น สีออกขาวๆหน่อยก็แล้วกันนะ ตรงนี้ก็เลือกเป็นสีแดงเหมือนเดิมเป็น Messenger Cooling อ่ะ ลองพรีวิวใหม่ นี่นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะแล้วพอไอ้ตรงนี้เราทำเสร็จแล้วใช่ไหมก็ทีนี้มา ลง goodbye มั่ง goodbye ก็เดี๋ยวเอาห้องเดียวกันเลยครับผม goodbye ก็อาจจะไม่ได้เขียนอะไรมากๆครับผมก็เขียน ขอให้หลับสบาย <laughs> เขียนว่า add user ขอให้หลับ ให้ สบาย ครับ <laughs> นี่ แล้วถ้าเกิดเราจะใส่พวกอีโมจิอะไรก็เหมือนกันเลยนะผมก็ อันนี้กดทับนะทับที่มันอยู่ตรงข้างบน enter ครับผมที่มันอยู่ตรง ตรงเขาเรียกว่าอะไร อยู่ตรง ขอขวดปะขอขวดหรือคอคน ขอขวดหรือตรงคอคนนะครับผมหรืออยู่ใกล้ๆกับลอลิงอ่ะ <laughs> ง่ายๆครับผมอ่ะตรงนี้ถ้าเกิดเราจะใส่ก็เหมือนกันเลยก๊อปตรงนี้มา แล้วก็เอามาวางไว้เหมือนเดิมนะ นี่อย่างนี้ครับผม ส่วนตัวรูปตรงนี้ก็รูปถ้าเกิดเราจะใส่ก็ใส่เหมือนกันเลยนะก็เอาลิงก์เนี่ยมาวางไว้ในช่องนี้นะครับผม และสีนี้ก็เลือกได้เหมือนกัน ก็เอาสีแดงให้หมด นี่ ครับผม ถ้าเกิดเราไม่ใส่รูปมันก็จะเป็นรูปของ ไม่มีรูปเหรอถ้าเกิดเราไม่ใส่รูปมันก็จะไม่มีรูปนะมันจะขึ้นเป็นเปล่าๆอย่างนี้นะครับผม ก็ นี่นะน่าจะประมาณนี้ส่วนไอ้ข้อความแบนนี่ก็เลือกได้นะเลือกว่าจะเปิดได้นะว่าแบนแล้วจะขึ้นว่าอะไรแต่ก็ผมจะไม่เปิดกันแล้วกันนะครับผมก็ให้มันขึ้นชื่อเฉยก็แล้วกัน นี่ก็อาจจะอยู่ในห้อง นี้ห้องเดียวกันเลย <laughs> สามห้องครับผมและเมื่อเซตไอ้พวกอะไรแบบนี้แบบหมดแล้วนะอย่าลืมมากด save นะผมต้องกด save นะนี่มันจะขึ้นบอกนะว่าผมว่าจะ อันนี้ add user ในการแบกขึ้นชื่อนะผม user name อย่างนี้ server add channel add role เหรอ add member หรือเราจะตั้งเป็น จำนวนนี่ครับผมแล้วก็ ไอ้ตรงเนี่ยไอ้ตรงข้อความต้อนรับนะผมนี่ถ้าเกิดอยากให้มันขึ้นแบบเป็น จำนวนสมาชิกนะครับผมตอนนี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นก็นี่พิมพ์มาอย่างเงี้ยคุณเป็นสมาชิกคนที่นี้นะให้เนี่ยพิมพ์คำว่านี้นะ member อะไรเนี่ย member อะไรไม่รู้สักอย่างนึง ก็มาดูที่ข้างล่างครับผมกันเนี่ยไออันเนี้ย การกรอบอันนี้ไปวางอย่างเงี้ยครับผมมันก็เป็นขึ้นว่าโชว์จำนวน member ในเซิร์ฟเวอร์นะว่ามีกี่คนนะครับผม ก็พออะไรเสร็จทุกอย่างแล้วก็กด save นะครับผม อ่ะ มาทีนี้ ก็น่าจะได้แล้วนะ ก็เดี๋ยวผมจะทดสอบในการเชิญบอทเข้ามากันแล้วกันนะครับผม นี่เดี๋ยวรอดูที่ห้องนี้นะครับผม นี่เดี๋ยวเราจะเชิญบอท อันนี้ บอทอะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวทำการเชิญบอทเข้าไปนะครับผมเซิร์ฟเวอร์ทดสอบนี่นะ ไปต่อ นี่ก็อนุญาตไปหมดเดี๋ยวค่อยไล่มันออกนะ ไม่รู้ว่าบอทอะไรนี่ ปะมีเสียงอะไรเนี่ยเสียงมาแล้วเสียงมาแล้วนี่นะครับผม ก็จะเป็นเห็นปะสวัสดีคุณอันนี้นะแอดมาก็จะ add ชื่อนะคุณเป็นสมาชิกคนที่35นะ ยินดีต้อนรับสู่ต้อนรับมันก็ไอ้ขึ้นไอ้ที่เราตั้งขึ้นชื่ออะเซิร์ฟเวอร์อะมันก็ขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม แล้วนี่ขอให้มีความสุขนะครับ แล้วก็อีโมจิตามไปอีโมจินะครับผมแล้วก็ขึ้นเป็นรูปนะที่เราตั้งไว้นะ นี่เดี๋ยวเราลองไล่ออก ลองเตะออกก่อนไหนบอทตัวไหนนะ มีบอทตัวนี้นะเดี๋ยวเราลองเตะออก ปั๊บ นี่มันก็ขึ้นมา <laughs> ไว้เราสบายนะครับ <laughs> ไม่ได้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม อ่ะ ก็ คลิปวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผมก็มาสอนใช้บอทโคย่าครับผมก็คือเป็นบอท ต้อนรับและมันบอทโคย่ามันใช้ทำได้อีกหลายอย่างครับผมก็เดี๋ยวลองไปใครที่เอาไปใช้ก็ลองไปศึกษาดูกันนะครับผมว่ามันใช้เป็นแล้วก็ใช้เป็นบอทนี้ได้นะบอทนูตนะ ถ้าใครแบบใครมีช่องนูตนะครับผมวิธีทำช่องนูตก็ ถ้าใครอยากทราบก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะวิธีทำช่องนูตนะครับผมว่าถ้ามันเป็นช่องข้อความปกติอย่างเงี้ยมันจะ ไม่ได้มันไม่ได้เป็นช่องนูตนะ <laughs> ถ้าใครอยากทราบก็เอาไปไว้ใต้คลิปผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนนะครับผมแต่วันนี้ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับแล้วถ้าใครติดตามเกมของผมอยู่ก็ช่วงนี้ก็ ผมว่าไม่ค่อยมีเวลาว่างในการเล่นเกมสักเท่าไหร่ครับผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับผมถ้าใครพวกติดตามพวก Star Wars พวกเกมอื่นๆอยู่ก็ เดี๋ยวผมจะพยายามหาเวลาว่างมาอัดคลิปลงให้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ